สวัสดีครับ เช้านี้ขอรีวิวหนังสือพิมพ์มวยสยามวันอังคารที่สอง สิงหาคมครับ ปีที่ ยี่สิบสาม ฉบับที่ แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไว้ให้ลูกหลานในอนาคตไว้ดูเรื่องราวของมวยไทย ในวันนี้นะครับ ก็ขอเครดิตขอบพระคุณหนังสือพิมพ์มวยสยามครับ ผมเองก็เป็น แฟนประจำรับอ่านที่บ้านทุกเช้าครับ ก็มา รีวิวให้ ได้ชมกันและบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ พลังพลงาบเพชรแท้ บูนะฮะนี่แล้วก็มาดูภาพนี้เลยครับ จะต่อยวันนี้เลยนะครับ พร้อมตะบัน วันเฮงไก่ย่างห้าดาวยิม แชมป์โลกมินิมัมเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับ กับซาอูฮัวเรส ร่างกายฟิตเต็มที่ครับ บ่ายนี้นะฮะ บ่ายสี่ห้าถึง บ่ายสี่สิบห้านาทีครับ นี่คนไทยเชียร์กันได้ครับ สกลวรรณพงศ์ผู้ว่ากกท.ต้อนรับนักกีฬา ทีมมวยสากลสมัครเล่นนะครับ แล้วก็ศึกชุนเกียรติศึกเกียรติเพชรฮะเขี้ยวพยัคฆ์กับเพชรลุ่ง วันนี้นะฮะองรีเปรี้ยวปากแล้วก็ยอดสุสันกับชาติชายสิทธิปานนท์ ศึกวันทรงชัยครับก้องศักดิ์กับเกียรติเพชร กิ่งซางเล็กเพชรเมืองชน แล้วก็ลูกนิมิตกับเพชรเมืองชนสุสากรมวยไทยนะฮะ โอ้นี่ประกบกันยังไงนี่ ชื่อเสียงโอ้โหบารมีมวยผิดกันเยอะนะครับ แต่คุณทรงชัยประกบขึ้นมาก็ว่ากันไป มาดูหน้าในๆเลยครับเครดิตแบงค์ ซูเปอร์แบงค์นะครับที่กลับมาต่อยมวยไทย สิบเก้า อันนี้เป็นเรื่องของเกมการแข่งขันนะฮะในสายตาของเซียนมวย แต่ว่าเรา ดูแบบเกมกีฬานะครับ ก็แล้วแต่ชอบใครอยากจะ มีติดไปนวมก็แล้วแต่ถ้าดูเป็นเกมกีฬาก็แบบผมก็ ชื่นชมนักมวยไทยนะครับ มอบเครื่อง บำรุงนะฮะวิทยาเพชรสี่หมื่นนี่ครับโปรโมเตอร์ มอบ เดินทางดูความพร้อมสองขุนพลค่ายมวยราชานนท์สศิริลักษณ์เห็นกับตาก่อน มอบให้หยาดฟ้าครับหยาดฟ้านี่ แล้วก็ศิริลักษณ์ เอ็กซ์ตร้าสศิริลักษณ์ครับมวยอุดรธานีนะฮะ นี่วันที่ห้าศึกใหญ่ครับเนี่ยที่หาดใหญ่ อ่ามาดูพุทธล้อเหล็กครับอดีตยอดมวย อดีตยอดมวยครับก็จับมือกับนักธุรกิจหนุ่มในภูเก็ตนะฮะ ทุ่มทุนกว่าสิบล้าน สร้างสนามมวย บนพื้นที่ มวยพุทธล้อเหล็กตำบลรัศดาภูเก็ต นี่ก็เป็นข่าวร่วมไว้อาลัยนะครับ แหลงสินเปรมชัยและพายักน้อยสอธนิกุลนะครับ ตัวแทนชมรม ลูกหลานในขนมต้มฮะ ก็ลงไว้อาลัยส่งดวงวิญญาณพรสิงห์สอธนิกุล ที่พนัสนิคม วัดบ้านใหม่อำเภอพนัสนิคมจังหวัด ชลบุรีครับ นี่ก็คุณเสือเหลืองครับผมชอบสไตล์การเขียนของเขามากเลยครับก็ เชียร์คุณสมจิตแว่นแก้วนะฮะโปรโมเตอร์นี่อ้วนเมืองนนท์โปรโมเตอร์สมหมายคุณเฉลิมพงศ์ ประธาน เวทีมวยราชดำเนินนะฮะ นี่เขาบอก คุณสมจิตเมืองนนท์นี่ก็มี มวยดีๆ หลายคนนะฮะอย่างเช่น พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์แชมป์สามพศอย่างเงี้ยนะครับ ยอดมวยแห่งปีพูดผิดยอดมวยแห่งปีครับ ศึกเพชรวิทยาศึกแห่งการพลิกล็อกพุธที่สามสิงหาคมนี้นี่ฮะ หยกวิทยา ใส่เอ็กซ์ตร้านะครับ นี่หยกวิทยานี่กระดูกผ่านมวยมาดีกว่าเยอะนะครับเนี่ย เอ็กซ์ตร้ามวยอุดรรุ่นน้องครับ อ้าว ประกบขึ้นมา แล้วก็มวยไทยสี่ภาคนะครับจริง มวยไทยสี่ภาคมวยชายาอันนี้เป็นประวัติศาสตร์มวยไทยซึ่ง อยากจะได้หนังสือเล่มนี้มาเหมือนกันนะครับ อยากได้หนังสือเล่มนี้มาเหมือนกันแต่ยังต้องไปหาก่อนต้องไปหา วี ไอ พี กลับมาพังงาดนะวันนั้นก็ดูเขาต่อยอันนี้แลมโบ้แลมโบ้ แลมโบ้คู่เอกศึกจิตเมืองนนท์ครับจะต่อยกับชูเจริญโอ้โหแลมโบ้คนนี้เก่งมากนะครับเป็นมวยฝีมือศอกดี เข่าเหนียวแน่น จริงๆก็ไม่เป็นรองใครเลยนะถ้าพูดถึง ในพศนี้ พลังพล พลิกเชือดสนุกนี่ยอดมวยสองแบบครับพลังพลเพชรยินดีอะคาเดมี่ ก็ต่อน้ำหนักให้น้องยศสิทธิ์เจการครับ ก็ปรากฏว่าชนะไป ฝีมือดีนะฮะพลังพลเปาริศบทขยี้เพชรแท้เป็นของเก๊เอาโอ้โหเขียนซะ เปาริศสมจิตยิมน้ำเงินครับอาศัยความขยันเปิดเกม หวด แข้งเบียดในเพชรแท้เพชรยินดีอะคาเดมี่ อ่าก็ชนะไปเลยครับโอ้โห มวยโปรโมเตอร์โอ้สงสัยเรียนหนังสืออยู่นะฮะเนี่ยขวัญใจนักเรียนเหมือนกัน อ่าอันนี้พูดถึงอะไร ศึกวันเกิดโกเดะ อันนี้ของเก่านะฮะนี่ มาดูนี้ดีกว่าครับนี่ศึกแห่งการพลิกล็อกศึกเพชรวิทยาคู่เอกนะครับนี่ซุปเปอร์แบงค์ กับฝนหลวงสุดบุญมี มรกตหยาดฟ้า เอ็กซ์ตร้าหยกวิทยานะครับนี่นี่ก็มาดูการฟิตซ้อมของ หยาดฟ้ากระทุ้งเข่า ไฟสุดท้ายของ ซูเปอร์แบงค์ต่อยกับ พี เค เอ่อเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยชนะเลยนะครับเนี่ย ครั้งสุดท้ายแปดมค ห้าแปดครับรวมหนึ่งปีเจ็ดเดือนที่ไม่ได้ต่อยมวยไทย หยกวิทยากับ มรกตมาเก็บตัวที่ค่ายเด็ดรัฐโอ้โหแข็งแกร่งน่าดูเลย เอ็กซ์ตร้าซ้อมเสียบเข่าแหลมๆพร้อมกระซวกหยกวิทยา โหคู่นี้ผมว่าดวลเข่ากันไฟแลบแน่ แต่มาดูซุปเปอร์แบงค์ครับนี่ซ้อม เจอกับฝนหลวงด้วย มาดูนะครับมวยซ้ายซุปเปอร์แบงค์กับฝนหลวงมวยขวาอ้าวดูว่าซุปเปอร์แบงค์จะเป็นยังไงไฟไฟนี่ นี่ฮะวันนี้ต้องดูกันเลยนะครับ ช่องเจ็ดถ่ายทอดสดจากศาลากลางจังหวัดชลบุรีฮะวันเฮง ดวนซาอูเบบี้ฮัวเรสป้องกัน ดับเบิลยู บี ซี สตอเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับ นี่วันเฮงได้เข็มขัดแชมป์เส้นนี้มาจากการชนะน็อกออสการ์ โนโวอา แล้วก็ ฮัวเรสก็ตัดเชือกชนะ ออสวันโดโนโวอาเช่นกันอ้าวมาดูกัน นี่หน้าสิบแปดอันนี้น่าสนใจครับผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันอันนี้คุณช้าง พี อาร์ เขียนประวัติของ มูฮัมหมัดอาลีนะฮะ เขาบอกว่าอาลีเนี่ย เคยที่จะไปเจรจาตัวประกันนะฮะ โอ้นี่นิดนึงอันนี้ก่อนเลยครับอาลีเนี่ยหลังจากที่ชนะ โอลิมปิกกลับมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ากลับไปกินอาหารร้านในร้านอาหารปรากฏว่าบริกร ปฏิเสธเขาบอกว่าร้านนี้เฉพาะบริการที่คนขาวเขาเฟี้ยง เหรียญทองของเขาทิ้งเลยนะฮะ แล้วก็อีก ปวดอันหนึ่งที่ผมเพิ่งทราบคือ สมัยที่สงครามอิรัก บุกคูเวตเนี่ยกองทัพอิรักจับตัวประกัน สองพัน รายนะครับอาลีเป็นผู้เจรจากับซัดดัมฮุสเซนเองเลยถึงกรุงแบกแดด ปรากฏว่าฮุสเซนฮุสเซนยอมปล่อยตัวประกันมาครับโอ้นี่สุดยอดมากนะฮะเพิ่งเห็น เพิ่งได้อ่านข่าวเหมือนกันนะครับ อ่ะไปดูหน้าในกันดีกว่า วันนี้ศึก เกียรติเพชรฮะลุมพินี ดูตรงนี้ดีกว่าฮะเป็นภาพเลยอ่ะ เขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์กับ เพชรลุงสจวิชิตแปดริ้วโหเพชรลุงนี่ฝีมือดีมากนะครับนี่เป็นน้องชายของ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ฮะอองรีสอเดชพันธ์มวยใต้นะครับ อาจกับเปรี้ยวปากเกียรติวินัยสิทธินายกไก่แปดริ้ว คู่นี้ต่อยกันพอๆกับยอดพนมรุ้งกับ ใครอะยอดพนมรุ้งกับอ่าฤทธิเทวดา แสงมณีกับธนนชัยเนี่ยต่อยกัน ยอดซูซันโชคนิตยากับชาติชายสิทธิปานนท์โหคู่นี้ถูกคู่ นะฮะกุมารเงินจิต เมืองนนท์กับขั้นเทพโรงเรียนกีฬาโคราชนะฮะคมเพชรศิษย์สารวัตร กับคมไผ่มหาชัยพัฒนา นี่มาดู ลัดฟ้ามวยไทย ซุปเปอร์บอลบัญชาเมฆครับเตะขวาน็อกแสกหน้า ดิสดิสเนียฟหมีขาวร่วงยกสอง ก็คนนี้เคยชนะบัวขาวแบบดุเดือดเลยนะครับ ศึกมังกรล้างแค้นครับ นี่ต่อยกับ หลวงจีนจะต่อยกับบัวขาว ภาคสอง ยี่สิบสี่กันยายน Workpoint ถ่ายทอดสดแล้วก็ Top King World Series ยี่สิบกค ลุยเมืองไทยอีกครั้งครับนี่ยอดขุนพลกับใครอะ ยอดวิชาไปต่อยอีกอ้าวเป็นกำลังใจเชียร์อ้าวไทยไฟท์ออกรายการแล้วเหรอ โอ้โหไทยไฟท์ออกรายการครับยี่สิบสิงหานี้ ที่พระจอมเกล้าแล้วก็ไปที่อังกฤษ อังกฤษนี่ นู่นฮะ September กันยายนโอ้โหสองรายการพร้อมกันเลย คนละเดือนนะครับ นี่ก็เชียร์ยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์ครับ เด่นที่สุด ในวีคนี้ ผงาดแชมป์รุ่นที่สองอย่างสง่างามโหสุดยอดมากนะไฟนี้ แล้วก็เก็บตกจากต่อจอตู้เทพบุตรเสมอพลพลสามหนุ่มสามมุมนะฮะ อันนี้ก็บนโลกโซเชียลนี่โหวิจารณ์กันไปต่างๆนานา อ่ามาดูภาพวันเฮงครับชั่งน้ำหนักฉลุยเตรียมต่อยกับโฮเรส ไฟบังคับ นี่ฮะ นี่ก็ทีมของเพชรยินดีนะครับ นี่ฮะการบรรยากาศการชั่งชั่งน้ำหนักนะครับหนังสือพิมพ์มวยสยามก็เป็นหนังสือพิมพ์มวยฉบับเดียวนะครับไม่รู้ว่าทั่วโลกเนี่ย จะมีใครมีหนังสือพิมพ์รายวันเกี่ยวกับมวยอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่นี่ที่เมืองไทยมีครับ องค์บากศิษย์สารวัตรเสือรับแข้งปะทะแก้วกังวานพิวายโย ศึก True for You อ่านี่มวย มวยตู้ช่องใหม่นะครับช่อง True วันที่ห้าสิงหาคมนี้ แล้วก็นี่เดิมพันสามล้านเขาบอกว่าเป็น เจ้าของฟาร์มไก่นะฮะซูเปอร์แมนสจ ลักอยุธยาเจ้าของฟาร์มไก่ชน บัวอุไรฟาร์มเจอกับเดชเพชรสีทองฟาร์มเจ้าของฟาร์มไก่ชน เพชรสีทองฟาร์มจะต่อยกันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ช่องนาว ยิงสดเดิมพันสามล้านสามแสนโอ้โหเต็มที่ อันนี้ใครอ่ะคุณหานชอห้าพยัคฆ์จะเจอกับชนะเพชร เก้าสิบเอ็ดรุ่งโรจน์เป็นคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐครับ แล้วก็นี่รู้สึกว่าคุณหมอนะฮะแพทย์หญิง ชวรัตน์ สืบสายนะครับเป็นแพทย์ที่อุบลมั้งครับก็ไปซ้อมมวยไทยนะครับ โอ้ก็ขอแสดงความชื่นชมนะฮะที่คุณหมอชอบมวยไทย ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รีวิวคลิปนี้ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ไตรเมมโมรี่ ฮะแล้วก็เครดิตหนังสือพิมพ์มวยสยาม ปีที่ยี่สิบสามฉบับที่ แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อังคารที่สองสิงหาคมครับก็วันนี้เปิดเชียร์ วันเฮงไก่ย่างห้าดาวนะครับขอบพระคุณมากครับ